สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับผม โดนๆเทื่อได้พ้อกันทีหนึ่งครับพี่น้องครับ กะบ่ค่อยได้อัปเดตพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอัปเดตสวนเกษตรสวนฟาร์มของเฮาครับพี่น้อง มาอัปเดตฟาร์ม ฟาร์มบุญเรือนฟาร์มครับพี่น้อง ว่าผ่านไประยะ 1 เดือนที่บ่ค่อยได้อัปเดตกะมื้อนี้ขอเวลาอัปเดตฟาร์มแล้วกันครับพี่น้อง อัปเดตสวนเกษตรของเฮาครับพี่น้องครับผม ว่ามีอิหยังแปลกตาขึ้นบ้าง เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับพี่น้อง ประโยชน์ของไม้ไผ่ครับพี่น้อง เฮาเว้าถึงเรื่องประโยชน์ของไม้ไผ่มื้อนี้ครับ สิเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดอิหยังบ้างแน่ มาอัปเดตคลิปอัปเดตฟาร์มครับพี่น้องครับผม ติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผม ตัดมาตรงนี้กะมานั่งอยู่กลางน้ำเลยครับพี่น้องครับผม มานั่งอยู่กลางหนองน้ำเลยครับพี่น้องครับผม ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คือกระชังปลาครับพี่น้องครับผม กระชังปลาของเฮาคือใส่วัสดุจากไม้ไผ่ ประโยชน์ของไม้ไผ่ครับพี่น้อง เฮาอยากเน้นประโยชน์ของไม้ธรรมชาติ เน้นประโยชน์ของพืชธรรมชาติครับพี่น้องครับผม วัสดุธรรมชาติที่เฮาเลือกสรรหาได้ พอสิจัดหาได้ครับผม คันพูดถึงว่ามาตรฐานส่วนมากกระชังปลาทั่วไปเขาเจ้ากะเฮ็ดมาตรฐานอย่างเหล็กเลยครับพี่น้องครับผม แต่ว่าเหล็กเฮากะค่อนข้าง ช่วงนี้กะค่อนข้างสิราคาแพงครับพี่น้องครับผม เฮาก็เลยเลือกใส่วัสดุที่จัดหาได้แล้วก็ราคาบ่แพง แต่ว่าเฮากะอาศัยว่าเฮามาดัดแปลงหรือจัดทำในแบบฉบับของเฮาครับพี่น้องครับผม ก็บ่ได้ตัวอย่างมาจากไส แต่ว่าเฮาใส่หลายความคิดหลายๆรูปแบบ หลายๆความคิดซอยกันมาเป็นรูปแบบของการกระชังปลา คือหนองปลาอยู่นี่มีสามหนอง มีอยู่สามหนองครับพี่น้องครับผม ก็เลยสิพารีวิวกระชังปลาจากวัสดุไม้ไผ่ครับพี่น้องครับผม ให้พี่น้องสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่าที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ ทั้งหมดมีจักกระชัง มันมีสามบ่อทั้งหมดครับพี่น้องครับผม เอาติดตามเบิ่งครับ ก็เดี๋ยวผมพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ มาทางนี้ก็กับบรรยากาศแพไม้ไผ่ครับพี่น้องครับผม แพกระชังปลาครับพี่น้อง ทั้งหมดอยู่ในนี่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระชังครับพี่น้อง กระชังของเฮาเฮ็ดจากไม้ไผ่ทั้งหมด แล้วก็ใส่วัสดุคือ มีไม้ไผ่ มีเชือก มีกระติก มีถัง ถังน้ำครับผม ที่เป็นถังน้ำ ถังน้ำเปล่า ถังเปล่าครับพี่น้อง เพื่อสิเป็นการปล่อยพยุงแพอีกทีหนึ่ง ปล่อยพยุงไม้ไผ่ ไม้ไผ่ความยาวของไม้ไผ่อยู่นี่กะที่เฮาตัด ทั้งหมดนี่ความกว้างความยาวเท่านี้กะ แต่ละกระชังแต่ละกระชังนี่กว้าง3คูณ6ครับพี่น้องครับผม กว้าง3คูณ6ความยาวทั้งพี่กะสิ6ความกว้างไปที่นี่แต่ละกระชังกะสิ3เมตรครับพี่น้องครับทั้งพี่6เมตร3เมตรพาพี่พาน้องไปเบิ่งความแข็งแรง แต่ละกระชังแต่ละบ่อของเฮาเป็นจังไดเฮาสามารถยืนได้บ่ย่างได้บ่สามารถเดินสามารถย่างผ่านได้ครับพี่น้องครับผม ยึดให้แน่นครับพี่น้องให้เป็นเอ็นเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็เฮาก็ มัดถังใส่เอาถังใส่เพื่อเป็นทุ่นลอยครับพี่น้องครับผม ถังใส่ทั้งหมดอยู่นี่ก็ประมาณเฉพาะ แพนี่เฉพาะแพกระชังปลาตัวนี้ก็ประมาณเกือบ 70ถังครับพี่น้องครับผม ทางมุมนี้ครับพี่น้องครับ นี่ให้เบิ่งทางมุมนี้ครับ นี่ครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งครับผมเดินมาอีกฝั่งอีกมุมหนึ่งครับเห็นบ่ครับ บัดนี้เฮาก็สิใส่ เป็นกระชังปลา1 2 3 4 5 6ทั้งหมด6กระชังครับผมสำหรับบ่อนี้ครับพี่น้อง มุมนี้ก็อาจสินะเดินข้ามไปทางข้างได้ครับพี่น้อง ทางข้างก็เดินได้ ดูมั่นคงครับพี่น้องครับผม เนี่ยครับ แต่ละกระชังนี่ก็สิใส่ถังตัวนี้ประมาณ1 2 3 4 5ครับผม5ถังขึ้นไปครับพี่น้อง ค่อนข้างสีแข็งแรงแล้วก็ มั่นคงครับผมพี่น้องครับผม เขาใส่เชือกเป็นพวกเชือกมัดอย่างเช่นเชือกมัด อัดฟางครับพี่น้อง ใส่เชือกตัวเดียวกัน เป็นเชือกอัดฟางครับ มัดแบบขันชะน็อตเข้าไป ครับผมครับพี่น้องเดินยางลงมาได้นะครับ นี่คือบ่อที่2คือกระชังที่บ่อกระชังของบ่อที่2ครับพี่น้อง บ่อกลาง อันนี้เป็นถังน้ำสีน้ำเงินครับพี่น้อง ถังน้ำที่ใส่เนี่ยอยู่ประมาณ20ลิตรครับพี่น้อง ถัง20ลิตร เขาก็มัดรวมๆกัน เขาก็มัดรวมๆกันกับ ช่องแต่ละช่องกับช่วงตัดกลางนี่ก็ประมาณ5ถังครับพี่น้องครับผม ถังน้ำนี่เขาบ่ได้ใส่น้ำครับพี่น้องครับผมเป็นถังน้ำเปล่าๆเป็นถังน้ำเปล่าๆครับผม พาพี่พาน้องย่างทั้งข้างเบิ่ง เป็นจังได ใส่เชือกมัดคือกันครับพี่น้องครับผม ใส่เชือกมัดคือกัน ต่อไปเฮาสิเฮ็ดเป็นแพปลาหรือเป็นอาจสิเป็นที่พักน้ำก็ได้อาจสิเป็นแพนั่งเล่นน้ำก็ได้ครับพี่น้อง จากวัสดุไม้ไผ่ต้นทุนก็อาจสิบ่สูงแต่ว่าไม้ไผ่เฮาก็ต้องใส่หลายลำแน่ตอนนี้2บ่อเฮาใส่ทั้งหมดก็ ประมาณ300ท่อนครับผมแต่ว่าก็ยังเหลือ เฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณจัก เกือบๆ300ครับพี่น้อง ใส่ท่อนไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็เป็นไม้ไผ่ก็สิภาษาบ้านเฮาก็ไม้ไผ่ เสี่ยงไพ่เนาะครับพี่น้องครับผมก็สิประมาณนี้ ก็เฮาก็มามัดรวมๆกันเฮ็ดเป็นกระชังขึ้น ถามว่าอายุการใช้งานก็สิสู้เหล็กบ่อาจสิบ่สู้ครับพี่น้องแต่ว่า ก็ ต้นทุนอาจสิบ่สูงเฮาก็เลยเลือกใส่ที่วัสดุที่ต้นทุนบ่สูงครับผมในภาวะของเศรษฐกิจแบบนี้เฮาก็เลือกใส่ที่วัสดุที่พอจัดหาได้ต้นทุนบ่สูง เป็นการทดลองเลี้ยง เฮาก็เป็นการทดลองเลี้ยงครับเป็นการทดลองเลี้ยงนำ เริ่มต้นการเลี้ยงถามว่าเลี้ยงปลาหยังแน่เฮาก็สิมีลง ทั้งปลาดุกหรือปลานิ่นจังซี่ก็ได้ครับผมพี่น้องครับผมเฮาก็เลือกใส่เฮาก็เลือกเบิ่งว่าเฮาสิตรงไหนสิเหมาะสมเพื่ออาจสิเป็นกุ้งน้ำจืดก็ได้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับผมมาอัปเดตกับบรรยากาศอยู่กลางหนองกลางน้ำมื้อนี้ขอบบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดกดติดตามกด Subscribe ครับพี่น้อง ช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา ขอบบุญขอบคุณหลายๆแต่สำหรับผู้ใดเบิ่งเก่าก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดเบิ่งใหม่ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้องครับผมช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนากะ โดนๆได้มาอัปเดตคลิปเทื่อนึง สำหรับมื้อนี้อัปเดตกระชังปลาจากไม้ไผ่ครับพี่น้องครับผมจากวัสดุธรรมชาติที่เฮา เลือกหาได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามให้คุณโดนใช้ได้เลยอิสระบานหน้าหน่อยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย